เอาละครับไปกันต่อนะงอม
ยังไม่แม้เท่านั้นนะคะก็ยังมีในส่วนของท่านผู้บริหารค่ะที่แสดงความยินดีเนื่องในโอกาสครบรอบ
ครับ
54 ปีของเรา
54 ปี
นะคะอีกหนึ่งฐานค่ะเป็นรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ชั้นเดียวกันค่ะแต่ว่าพิเศษนิดหนึ่งเพราะว่าท่านดูแลในส่วนทีวีภูมิภาค NBT ภูมิภาคโดยตรงค่ะ
ครับ
นั่นก็คือท่านทัศนีพ้นชานิโกนะคะลองไปฟังเสียงของท่านแรกค่ะ
ในโอกาสครบรอบการก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครบรอบ 54 ปีนะคะ ขอแสดงความยินดีใน 54 ปีนี้แสดงถึงการมีประสบการณ์ ความเข้มแข็งนะคะ ความมั่นคงขององค์กร ที่กว่าจะเดินทางมาถึงวันที่ครบรอบ 54 ปีนี้ได้ ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว ก็ขอแสดงความยินดีที่สามารถนำพาองค์กรนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันเดินหน้าฝ่าฟัน แล้วก็ทำให้การทำงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะมาได้เป็นอย่างดีนะคะ และในฐานะที่กำกับดูแล งานของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญ หน่วยงานหนึ่งของกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ ภาคใต้นะคะ ก็จะเห็นว่าบทบาทของสื่อวิทยุโทรทัศน์ในปัจจุบันนี้ มีการทำงานที่ปรับรูปแบบไป ตามเทคโนโลยีตามสถานการณ์ ตามความต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้น ความคาดหวังที่จะให้ ทีมงานของ NBT สุราษฎร์ธานี หรือตอนนี้เรียกว่าเป็นแม่ทัพของทางภาคใต้ เป็นผู้นำของ NBT South หรือ NBT ภาคใต้ของเรานะคะ อันดับแรกอยากให้ทุกคนได้ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ เพื่อที่จะทำให้หน้าจอของเราออกมาเป็นที่ชื่นชอบชื่นชม และทุกคนเขาก็จะนึกถึงเรานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยากจะหาเพื่อน อยากจะให้เพื่อนบอกเล่าเรื่องราวที่ใกล้ตัว เรื่องที่เป็นเรื่องของเขาเหมือนเพื่อนเล่าสู่เพื่อน เขาต้องนึกถึง NBT ภาคใต้ เป็นช่องทางแรก ทันทีที่เขาเปิดมา เขาจะต้องได้ยินเพื่อนเล่าข่าวให้ฟัง ทันทีที่เขาหันมาหาเรา เขาจะต้องได้ยินเสียงเพื่อนบอกกล่าวเรื่องราวที่เขาอยากรู้ในสไตล์สบายๆนะคะ นั่นคือสิ่งที่คาดหวัง ซึ่งกว่าจะเป็นอย่างที่เล่ามาให้ฟังได้เนี่ย อาจจะต้องใช้ทั้งกำลังกาย อันดับแรกคงจะต้องกำลังกายก่อนนะคะ อันดับ2ก็คงจะต้องใช้กำลังใจเป็นอย่างมาก แล้วอันดับ3ก็คงต้องใช้สติปัญญา รวมพลังกันทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นร่วมหัวร่วมแรงร่วมใจนะคะร่วมหัวก็แปลว่าร่วมกันคิดก่อนร่วมแรงคือใครมีหน้าที่ตรงไหนมีกำลังกายตรงไหนมีภารกิจงานตรงไหนก็มาร่วมแรงกันส่วนใครที่ไม่มีกำลังกายนะคะไม่มีกำลังสติปัญญาอย่างอื่นนะคะต้องส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทั้งหมดนี้คือร่วมหัวร่วมแรงและก็ร่วมใจคือสิ่งที่คาดหวังจากน้องๆทีมงาน NBT สุราษฎร์ธานี ในการที่จะนำพา NBT South ของเราก้าวไปสู่ปีที่ ท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะคะคือก้าวเข้าสู่ปีที่ 55 ซึ่งเป็นเลขดีเป็นเลขมงคลนะคะแค่เอ่ยคำว่า 55 ก็จะได้ทำให้พวกเราได้หัวเราะกันตลอดไปนะคะ และสุดท้ายในโอกาสที่ เป็นมงคลนะคะในวันครบรอบการก่อตั้งครบรอบ 54 ปีก้าวย่างสู่ปีที่ 55 ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะนำโดยท่านผอ.นะคะก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็มีสติปัญญาที่เยี่ยมยอด3สิ่งนี้ก็จะทำให้พวกเราเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านและที่สำคัญที่สุดนะคะ ขอให้มีความรักความผูกพันความสามัคคีต่อองค์กรนะคะต่อครอบครัวของพวกเราชาวกรมประชาสัมพันธ์ตลอดไปสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งท่านนะครับท่านทัศนีพ้นชานิโก้นะครับรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กับนนงอมซึ่งท่านเองก็เคยเป็นผู้บริหารในพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยเช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ